สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงษ์คำวงศ์ตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ สังกัดกลุ่มตรวจสอบที่ 1 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเรืองกิจหงทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่ 5 นะครับ สังกัดสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ครับ ต่อไปพวกผมสองคนจะขอแนะนำสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ของเรา มีเนื้อที่ 7 ไร่ ประกอบด้วยอาคารหลัก 2 แห่งคือ 1. อาคารสำนักงาน 2. อาคารบ้านพักอาศัย รวมทั้งอาคารประกอบอื่นๆ
ลำดับต่อไปขอเชิญเข้าชมอาคารสำนักงานเป็นอันดับแรกนะครับ ครับพอเข้ามาในอาคารนะครับ ก็จะเป็นโถงต้อนรับนะครับ ก็จะมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนก็ตรงนี้ห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นงานธุรการนะครับ ซึ่งจะมารับส่งหนังสือด้านในห้องนี้นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนที่เข้าไปด้านในชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเป็นประตูตรงนี้จะต้องใช้ ระบบคีย์การ์ดเข้านะครับ โดยมีคีย์การ์ดและก็สแกนนิ้วมือนะครับ ครับพอเข้ามาในอาคารนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะประกอบด้วยกลุ่มบริหารงานทั่วไปนะครับกลุ่มบริหารงานทั่วไปก็จะเป็นงานธุรการและงานบริหารงานทั่วไปนะครับ ก็ฝั่ง มาด้านนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยห้องน้ำคนพิการนะครับ แล้วก็ห้องน้ำชายนะครับครับถัดออกมาก็จะเป็นห้องโนโฮบายนะครับซึ่งเป็นห้อง
อเนกประสงค์
อเนกประสงค์นะครับตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับก็เดี๋ยวเชิญมาด้านนี้ต่อเลยครับ
ครับ
ก็จะประกอบด้วยกลุ่มตรวจสอบที่1และ5นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องงานระบบชั้น1นะครับ แล้วก็ห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นห้อง
ห้องเล็ก
อเนกประสงค์หรือห้องบองกะโอนนะครับครับ
ชื่อว่าห้องบองโอนนะครับ
แล้วก็มาด้านนี้นะครับ
เป็นภาษาท้องถิ่นครับ
ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องที่ห้องยามนอนนะครับ โอเคแค่นี้
ครับลำดับถัดมาก็จะขออนุญาตนำทุกท่านชมลิฟต์โดยสารของอาคารสำนักงานเรานะครับ ซึ่งใช้ โดยสารขึ้นลงระหว่างชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 3 ครับ
ครับพอออกจากลิฟต์มาชั้น2นะครับมาฝั่งด้านขวานะครับ ก็มาฝั่งด้านนี้ก็จะประกอบด้วยห้องท่านผู้อำนวยการนะครับ ห้องผู้อำนวยการนะครับ ก็ ด้านในก็จะเป็นห้อง หน้าห้องผู้อำนวยการนะครับ
สำหรับหน้าห้องผู้อำนวยการ
แล้วก็เข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องผู้อำนวยการนะครับก็ ครับก็จะเป็นห้องผู้อำนวยการนะครับ ครับ มาฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะประกอบด้วยห้องตรวจสอบที่2นะครับ แล้วก็มาเชิญมาได้เลยครับนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องตรวจสอบที่3นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องงานระบบชั้น2นะครับ แล้วก็สุดท้ายด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขอเชิญไปชมที่ชั้น3นี้นะครับ
เชิญครับผม
ครับพอมาถึงชั้น3นะครับ พอออกจากลิฟต์นะครับ ก็จะมาเจอห้องประชุมแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องประชุมหอมมะลินะครับ ซึ่งเป็นห้องประชุมใหญ่ของสำนักงานนะครับ
ลำดับถัดมาครับ ก็จะประกอบด้วย ห้องหลักๆคือ1นะครับ ห้องประชุมเมืองช้างนะครับ ถัดจากห้องประชุมเมืองช้าง ก็จะประกอบด้วยห้องประชุมชื่อว่าห้องประชุมไหมงาม ถัดมาจากห้องประชุมไหมงามซึ่งมีขนาดเท่ากันครับก็ชื่อว่าห้องประชุม สไลเซเรนครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านชมสักครู่หนึ่งนะครับ ห้องประชุม เมืองช้างครับ
มาด้านซ้ายก็จะเป็นกลุ่มตรวจสอบที่3นะครับตรงนี้จะเป็นกลุ่มตรวจสอบที่3นะครับ แล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นห้องงานระบบชั้น3นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญชมชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยก็จะเป็นชั้นของระบบน้ำประปานะครับเดี๋ยวขอเชิญชมเลยครับ
เรียนเชิญครับ
หัวหน้าไทยขึ้นบันไดได้เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน
ครับลำดับถัดมาก็จะ นำทุกท่านมาชมนะครับ เป็น บนชั้นลอยนะครับ ซึ่งประกอบด้วยถังสำรองน้ำสำหรับใช้ภายในอาคารนะครับ ประกอบด้วยถังจำนวน 4 ถัง แต่ละถังสามารถ จุน้ำได้ 2,000 ลิตรครับ เชิญชมนะครับ ครับหลังจากเรา ได้รับชมอาคารสำนักงานแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับขอ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าชมอาคารบ้านพักอาศัย
โดยอาคารชุดพักอาศัยจะประกอบด้วยห้องชุดพักอาศัย 22 ห้องนะครับ แล้วก็ด้านล่างชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บเอกสาร ห้องเก็บพัสดุขนาดใหญ่นะครับ ครับโดยอาคารชุดพักอาศัยนะครับ ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดเหมือนกันนะครับ ครับต่อไปผมขอแนะนำห้องชุดพักอาศัยตัวอย่างนะครับหนึ่งห้องนะครับ ขอเชิญเข้ารับชมเลยครับ ครับขอแนะนำด้านในของห้องพักนะครับ ก็จะมีห้องโถงใหญ่นะครับ ซึ่งภายในห้องโถงใหญ่ก็จะประกอบด้วยเคาน์เตอร์ทำอาหารนะครับ แล้วก็ตู้เก็บ อุปกรณ์นะครับ
ชมภายในบริเวณห้องน้ำได้นะครับผมเชิญครับ ครับถัดจากห้อง โถงใหญ่หรือห้องโถงกลางนะครับก็จะเป็นห้องนอนครับซึ่งประกอบ ในแต่ละยูนิตนะครับประกอบด้วย2ห้องนอนนะครับเดี๋ยวขอเชิญชมห้องนอนตัวอย่างนะครับ เชิญครับ ครับนี่ก็เป็นห้องนอนตัวอย่างนะครับ ถ่ายจากสภาพตามจริงครับมีผู้อยู่อาศัยจริงครับผม
ครับถัดออกจากห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นระเบียงซักล้างด้านหลังนะครับ
เชิญชมได้นะครับ
ระเบียงซักล้างข้างหลังก็จะ ประกอบด้วยก๊อกซึ่งเอาไว้สำหรับ เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ก๊อกซักล้างนะครับ ครับ แล้วก็เป็นที่ตากเสื้อผ้าครับ
ครับหลังจากที่เราได้รับชมอาคารบ้านพักอาศัยและห้อง ตัวอย่างแล้วห้องพักตัวอย่างแล้วนะครับ ต่อมาในขณะนี้นะครับ เรายืนอยู่ณจุด รวบรวมขยะ ของสำนักงานนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณหลังอาคารบ้านพักอาศัยนะครับสำหรับรายละเอียดการคัดแยกและก็รวบรวมขยะณ จุดรวบรวมขยะแห่งนี้นะครับณบริเวณจุดรวบรวมขยะณ ตอนนี้นะครับ ขยะจะแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันก็คือ 1. ขยะทั่วไป 2. ขยะรีไซเคิล 3. ขยะอันตราย สำหรับ บริเวณนี้ครับก็จะเป็นถังเขาเรียกว่าถังหมักขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนะครับซึ่ง เราได้ศึกษาและได้ตัวอย่าง ในการจัดทำถังหมักขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการนำเสนออาคารสำนักงาน อาคารบ้านพักอาศัย ตลอดจนสิ่งปลูกสร้างประกอบอื่นๆในภาพรวมครับ ทางในนามของสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ